อดีตนักสเก็ตบอร์ดทีมชาติไทยคนนี้ แม้จะดูทั้งวิดีโอ ภาพนิ่ง และหนังสือในการหัดท่าเล่นใหม่ๆ แต่ก็ยอมรับว่าที่เขาประสบความสำเร็จในเวทีการแข่งขันระดับประเทศนั้น เกิดจากหนังสือเก่าเก็บเล่มนี้ที่ช่วยต่อยอดจากแรงบันดาลใจที่มี โดยนำมาฝึกฝนและพัฒนาท่าเล่นสเก็ตบอร์ดท่ายากๆ จนเป็นท่าประจำตัวที่เจ๋งไม่แพ้นักสเก็ตบอร์ดชาวต่างชาติ
หนังสือวันนี้ที่เลือกมาก็จะเป็น Skateboard Mag ครับ จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดครับทำให้เรามีไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาในสำหรับการหัดท่าใหม่ๆครับอย่างแรกก็คืออาจจะมีใจที่อยากจะเล่นได้ครับแต่ว่าเมื่อเห็นหนังสือปุ๊บเรายิ่งดูแล้วก็รู้ว่ามีต้องทำอะไรยังไงมากขึ้นก็เลยทำให้การฝึกง่ายขึ้นครับแต่ส่วนมากจะจะเป็นหนังสือครับที่ได้ดูแล้วก็ได้เห็นว่าโอ้ต่างชาติเขาเล่นนะเขาเท่นะเขาเก่งเราก็อยากทำได้แบบเขาครับทำให้เราได้เล่นสเก็ตบอร์ดมีมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจในการเล่นมากขึ้นทำให้เรามีไอเดียที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่นั่งคิดกันเองคนเดียวครับได้ดูว่าโลกภายนอกเขาเป็นยังไงและไปถึงไหนแล้วครับ ท่านี้ครับ Smith Grind ครับ เพราะว่าค่อนข้างจะชอบท่านี้มากครับ ฝึกเองครับเพราะว่าต้องดูหนังสือเพราะว่าจะเป็นภาพนิ่งเราจะได้รู้สรีระทางร่างกายแล้วก็มือไม้ทุกอย่างครับของร่างกายจะทำให้เราฝึกได้ง่ายขึ้นครับแทบจะทุกงานแข่งเลยครับก็จะมีท่านี้เกือบทุกครั้งครับครับทำให้ประสบความสำเร็จจนเกือบทุกวันนี้ครับสร้างชื่อเสียงเป็นอันดับสองของเอเชียครับในการแข่งขัน Best Trick ในรายการเอเชียอินดอร์เกมครับ
หากคุณคืออีกคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการอ่าน ก็ติดต่อมาที่ Facebook รายการ หรือผู้ชมที่อยากได้แรงบันดาลใจดีๆจากการอ่านหนังสือ ทางรายการมีมอบให้ครับ
หนังสือ นี่ครับมีประโยชน์มากครับก็ควรจะอ่านไว้ไม่ใช่ว่าจะมีหนังสือทุกอย่างมีประโยชน์ของมันในตัวของมันเองครับมันไม่เหมือนกันของแต่ละคนก็จะมีประโยชน์ของแต่ละคนในหนังสือเล่มนี้ครับก็ลองอ่านดูก่อนครับเพราะมันน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับ